อันนี้นะครับเป็นยาฆ่าเชื้อรักษาอาการท้องเสียนะครับกิน1เม็ดวันละ2ครั้งก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับให้แนะนำให้รับประทานติดต่อกันจนหมดนะครับป้องกันการดื้อยา
ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรเลยอะ มีนมอยู่ขวดนึง ใช้แทนได้มั้ง
อ้าวแนนเป็นไงบ้างท้องเสียดีขึ้นหรือยัง
นี่ไงหนูไปซื้อยามาเภสัชจ่ายยาตัวนี้มา
ไหนเภสัชจ่ายยาอะไรมาพี่ขอดูหน่อย
นี่หนูกำลังจะกินพอดีเลย
อ๋อ ยาตัวเนี้ยเป็นยาฆ่าเชื้อห้ามกินร่วมกับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรน่ะ
กินยาไง
ยาตัวนี้กินร่วมกับนมไม่ได้
ทำไมไม่ได้ ถ้ากินยาอย่างเดียวมันจะติดคอนะ
ยาตัวเนี้ยเป็นยานอร์ฟลอกซาซินเป็นยาฆ่าเชื้อห้ามกินร่วมกับนมเพราะจะทำให้ยาไม่ได้ผล
ทำไมไม่ได้ผลน่ะ
ก็เพราะในนมอ่ะมีแคลเซียมสูง แคลเซียมเนี่ยแหละจะไปมีผลกับยาจับกับยาแล้วตกตะกอนทำให้ยาไม่ได้ผลการรักษาจึงไม่ควรกินร่วมกับนม
แล้วอย่างนี้หนูก็กินนมไม่ได้ตลอดทั้งวันเลยสิ
กินได้แต่ต้องห่างกันอย่างน้อย2 ชั่วโมงขึ้นไป
งั้นนอกจากยาตัวนี้มียาตัวอื่นอีกไหมที่ไม่สามารถกินพร้อมนมได้
ก็จะมียาบางชนิดเช่นยาฆ่าเชื้อนอร์ฟลอกซาซิน เตตราไซคลิน หรือยารักษาโรคกระดูกพรุนเช่นอะเลนโดเนตไลซิโดเนต ถ้าน้องไม่มั่นใจว่ายาตัวไหนกินร่วมกับนมได้ไหมพี่แนะนำว่าให้กินร่วมกับน้ำเปล่าจะดีที่สุด พี่เอาน้ำเปล่ามาด้วยพอดีเลย นี่
ขอบคุณนะพี่ชาย พี่ชายรู้เยอะมากเลยแนนก็อยากเก่งแบบพี่ชายบ้าง
แนนก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆตั้งใจเรียน
แนนก็หนังสือเยอะนะ หนังสือการ์ตูนอะ
หนังสือเรียนสิ